นี่จะเข้าไปทักทายนะคะ ทักทายคนที่มาหาเห็ดในโคกเฮาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นมาแต่สุราษฎร์ธานี เพิ่นว่าเพิ่นมาเป็นลูกน้อง เพิ่นว่าลูกน้องเจ๊ปู เพิ่นเก็บเห็ด มาแต่สุราษฎร์แต่หาเห็ดเป็นได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าบ่เคยอันกินเห็ดผึ้งหวาน เพิ่นเห็นแถวบ้านเฮาเข้ามาหาเห็ดเพิ่นก็พักคู่ข้างๆนี่แหละค่ะสิให้เบิ่งเห็ดเพิ่นเด้อค่ะเด้อ เห็ดเพิ่นงามๆเด้อค่ะ ผู้น้องก็เก็บไปเหลือตาเพิ่นเพิ่นก็เก็บเอานี่เด้นี่ นี่เด้เหลือตาเราข้อยก็เอาข้อยก็ย่างตามหลังเรานี่แหละ เบิ่งเห็ดเราคักๆเด้งามๆพี่น้องเอ้ยเห็ดเราคักๆงามๆเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด็ดโอ้ยขวดน้ำตกวางนี่ดีก่อนลาวผัดเคลียร์ได้พี่น้องเอ้ยข้อยบ่เคยเคลียร์แต่ว่าลาวเคลียร์
เขาทำไงเขาไปขายป่ะครับเอาไปทำไม
โอ้กิโลละ300 400ผู้ใดอ้ายเอ้ยนี่
โอ้
เบิ่งดูนี่ พี่น้องเพิ่นมาแต่อันสุราษฎร์คนสุราษฎร์หาเห็ดก็เป็น
หาเพิ่งหา
แกงเห็ดก็เป็น
ได้สองครั้งนี้นะครับ
ห่านเพิ่นมีลูกพี่หาพาหาเห็ดค่ะ ลูกพี่เพิ่นชื่อว่าเจ้ปู เจ้ปูนี่หันออกจากกรีดยางโอ้ยเข้ามาหาเห็ดค่อยเข้ามาแล้วลงเหลือจะกรีดยางแล้วบ้าที่โตเจ้ปูอ่ะ เจ้าคือหากระเดียกระโดดแท้ออกจากกรีดยางก็มาหาเห็ดเราวะเห็ดอยู่ข้างเราวะได้มือละ2,000เราวะโอ้ยอิสาเราเลย แต่ค่อยหามีดเหี้ยเดียวนี่ค่ะสงสัยสิถ่ายคลิปหลายโอ้ยผู้ใดเหยียบเห็ดเด้อเก็บเอาทนเสียดายเห็ดโอ้ยเห็ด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 อันนี้คุณนะเท่ามาก เพิ่นพาเคลียร์ ข่อยก็สิลองเคลียร์เบิ่งก่อนนะ พี่น้องเอ้ย กินเห็ดแล้วมีประโยชน์ กินแล้วเบาหวานก็จะลด ไขมันก็จะไม่มีในเส้นเลือดเด้ พี่น้องเอ๋ย กินเบิ้งบ่เชื่อ มุจลินแนะนำนะคะ ตอนแม่ผู้น้อยเป็นโรคเบาหวานนะคะ เพิ่นกินเจนี่แหละค่ะ เพิ่นกินเจช่วงนั้น เพิ่นกับเบาหวานก็บ่มี แข็งแรง เก็บเห็ด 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 เห็ดเผิ่งเขานะคะ บางคนก็มาแต่ตั้งแต่ดึกเลยพี่น้องเอ้ย มาเคลียร์ จักเพิ่นเคลียร์ได้หรือบ่ได้ดอก หรืออาจสิมาสายสู้ข่อยก็บ่ได้ ข่อยว่านี่ คนมาหาไปเห็นดอกง่าย เพิ่นมาเคลียร์มุดอันนี้ ใต้อันใบตอง นี่ เบิ่งดู มันละง่ายแท้เก็บเห็ดนี่ เฮ้ย สิมาหา มามืดมาค่ำให้ไปสั่งภาษาเห็ด เนาะ พี่น้องเอ้ย เห็ดมันออกให้เฮากินอยู่แล้ว สิมาหาหยังดึกดื่นเที่ยงคืน มาหาเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง นี่เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานหรือเห็ดผึ้งเขาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวขอเคลียร์ดูก่อนนะคะ ว่ามีไหม โอ้ ดู งามขนาดนี้พี่น้อง งาม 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 ดูตัว เบิ่งก่อนเด้อ เคลียร์อีกก่อน เผื่อมีอีก นี่ค่ะ